เล่าอดีตหนึ่งนาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ ย้อนกลับไปปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ HONDA TENA เนี่ย เปิดตัวเป็นครั้งแรกครับ เมื่อภาพที่พรีเซนเตอร์ของรถ HONDA TENA ก็คือเต๋าสมชายเข็มกัด ปรากฏสู่สายตาวัยรุ่นยุค เก้าสิบ วัยรุ่นในขณะนั้นนะครับก็ต้องว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับ เพราะความเท่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากๆ เทน่ารุ่นแรกนะครับออกมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือรุ่น R มี สี่ เกียร์ เป็นเกียร์วน หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สิบสี่ แรงม้า ดิสเบรกหน้า และก็โช้คหลังเดี่ยวครับ ในช่วงนั้นนะครับรถลักษณะนี้ที่คนไทยเรียกว่ารถกระเทยเป็นที่นิยมมากๆเลยครับ และ Honda ไม่พอแค่นั้น ตอกย้ำความแรงของเทน่าด้วยการออกรุ่นที่ สอง มาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กับตัวที่มีชื่อว่า Honda TENA อาร์ เอส มี ห้า เกียร์ด้วยกันเป็นแบบคลัตช์มือ หนึ่งร้อยห้า ซีซี เป็นโช้คหลังเดี่ยว ดิสเบรกหน้าและก็หลังเลยนะครับ ไอ้รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่ได้ครอบครองนะครับมันจ้าบสุดๆเลยครับ มันขายดีถล่มทลาย ราคาในตอนนั้นนะครับอยู่ราว สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท และก็เจ้าเทน่านะครับก็ปล่อยตัวสุดท้ายออกมานั่นก็คือ Honda TENA อาร์ เอส Super ในปี สองพันหนึ่ง ครับ